ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ notenaoki ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อ ยาขมที่สร้างภูมิคุ้มกันใจ ยิ่งเจอความท้าทายยิ่งแข็งแกร่ง สำหรับผู้ที่กำลังหลีกเลี่ยงปัญหา ผู้ที่รู้สึกท้อแท้กับอุปสรรค และทุกคนที่ต้องการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง เรามาเริ่มกันเลย ลองนึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกดูครับ ไม่มีใครในโลกที่สร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งที่สุดได้จากการนั่งสบายๆบนโซฟา กล้ามเนื้อจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อมันถูกทำลายด้วยแรงต้านทาน ถูกฉีกขาดเล็กๆน้อยๆ แล้วซ่อมแซมตัวเองให้แข็งแกร่งกว่าเดิม หลักการเดียวกันนี้ใช้ได้กับจิตใจของเราครับ ความท้าทาย ปัญหา และอุปสรรคที่คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่ตอนนี้ มันไม่ใช่สัญญาณว่าคุณจะล้มเหลว แต่มันคือการฝึกซ้อมที่จักรวาลมอบให้คุณ ในทางวิทยาศาสตร์มีหลักการที่เรียกว่าโฮโมซิสครับ โฮโมซิสบอกว่าสารพิษหรือความเครียดในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ได้ฆ่าเราแต่กลับกระตุ้นระบบชีวภาพของเราให้แข็งแกร่งและต้านทานได้ดีขึ้นในระยะยาว เช่นเดียวกับที่เราฉีดวัคซีน เราใส่เชื้อโรคเข้าไปในปริมาณเล็กน้อย เพื่อกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกัน ความท้าทายทางธุรกิจ ความกดดันจากงาน ความผิดหวังในความสัมพันธ์ ทั้งหมดนี่คือวัคซีนทางใจครับ มันอาจจะเจ็บปวด มันอาจจะขมขื่น แต่มันกำลังสอนให้สมองของเราคิดวิธีใหม่ สอนให้คุณมีทักษะในการแก้ปัญหาที่ลึกซึ้งกว่าเดิม และสร้างภูมิคุ้มกันทางใจที่ไม่มีวันพังทลาย ดังนั้นในครั้งหน้าที่คุณเจอทางตัน ในครั้งหน้าที่คุณต้องเผชิญกับแรงกดดันที่ดูเหมือนจะแบกรับไม่ไหว อย่ามองมันเป็นกำแพงที่หยุดคุณครับ แต่จงมองมันเป็นแรงต้านทานที่จำเป็นต่อการเติบโตของคุณ คุณไม่ได้ถูกทดสอบเพื่อดูว่าคุณจะล้มลงหรือไม่ แต่คุณถูกทดสอบเพื่อดูว่าคุณจะแข็งแกร่งขึ้นได้ขนาดไหน อย่าวิ่งหนี จงโอบกอดความท้าทาย และใช้มันเป็นเครื่องมือในการสร้างตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ จะได้ไม่พลาด Mindset ดีๆ ขอบคุณครับ